สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีเถาะครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีโอกาสได้เจอคนจำนวนมากๆนั่นเองนะครับ จะได้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆ หรือว่าจะได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนั้น จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาว่างั้นเถิดนะครับไพ่ Queen of Wands ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดเวลา ผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยในลักษณะแบบนี้ก็ได้ สรุปแล้วก็คือว่าถ้ามีไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า คือดวงชะตานั้นจะไม่ได้อยู่นิ่งไปนู่นมานี่โดยตลอด ถ้าหากว่าอยู่กับที่ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านจะค่อนข้างยุ่ง คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าขายดิบขายดีในช่วงนี้ จนไม่มีเวลานั่ง จนไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีเถาะครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าทุกท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ดวงการงานกันต่อเลยนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า นี่คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถ บางคนนั้นเรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่สามารถเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว เมื่อไปเห็นอะไรต่างๆมา ก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ให้เข้ากับงานให้เข้ากับธุรกิจของตัวเอง ประสบความสำเร็จมากๆ คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งระดับสูงเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหาร คนที่ทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีบริวารมีลูกน้องมีทีมงานมากมายนั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่าผู้ที่เกิดปีเถาะท่านใดที่ตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะออกจากที่ทำงานเดิมอยากจะไปหางานใหม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะไปสมัครงานจะมีคนรับไหมถ้ามีไพ่ Eight of Wands ก็หมายความว่าจะได้งานใหม่จะมีคนรับถ้าในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นจะไปสอบแข่งขันเพื่อบรรจุข้าราชการถ้าเขามีการสอบในช่วงของเดือนพฤษภาคมถ้ามีไพ่ Eight of Wands ก็หมายความว่าจะสอบได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นั่นเองนี่คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารคนที่เป็นตำรวจเป็นทหารนี่จะถูกโฉลกมากๆผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของไพ่ใบนี้ให้ระวังความใจร้อนวู่วามการกล้าได้กล้าเสียของท่านเนี่ยบางทีมันก็มีจุดไม่ดีเหมือนกันก็คือว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะใจร้อนไปไม่รอบคอบพอตัดสินใจเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบยังให้ระมัดระวังว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีคนคอยจ้องจับผิดใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาริษยาแต่ถ้าเรามองในแง่บวกก็หมายความว่าเราต้องมีอะไรดีสิเนาะถึงมีคนอิจฉาริษยาในตัวเราฉะนั้นตัวเราเองจะต้องไม่ประมาทด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ควรที่จะต้องระมัดระวังเพราะว่าจะมีคนคอยจ้องจับผิดคอยใส่ร้ายใส่ความอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ดวงการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับจะดีนะครับอย่างเช่นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองต่างๆพวกนี้คนที่ลงทุนในทองอย่างนี้เป็นต้นจะดีนะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภในลักษณะแบบนี้หรือไม่ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากของมีค่าเช่นแก้วแหวนเงินทองอาจจะมีคนนำมาให้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับไพ่ Ace of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นนี่คือไพ่แห่งโชคลาภนี่คือไพ่อันดับหนึ่งของโชคลาภคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมดวงชะตานี้จะมีโชคใหญ่แล้วล่ะนะครับมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันบางทีนะครับการมีโชคมีลาภนั้นอาจจะหมายถึงถูกหวยถูกลอตเตอรี่แต่ในบางกรณีก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีลูกฟลุกได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันเช่นทำงานอยู่นะครับค้าขายอยู่ก็มีออเดอร์ใหญ่มากๆเข้ามาในลักษณะแบบนี้เป็นเงินก้อนใหญ่เป็นทรัพย์ก้อนโตอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คือว่าได้ไปสมัครงานแล้วได้งานที่ดีมากๆอย่างที่คาดไม่ถึงอย่างนี้ก็ได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่หกดาบนั่นเองไพ่หกดาบนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องการงานก็หมายความว่าการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำจะดีเช่นขายน้ำดื่มน้ำแข็งช่วงนี้อากาศมันร้อนอยู่นั่นเองนะครับพวกเครื่องดื่มต่างๆจะขายดีหรือว่าขายกาแฟกาแฟน้ำหวงน้ำหวานอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำการเกษตรการประมงนะครับเช่นคนที่เลี้ยงกุ้งหอยปูปลานะครับหรือว่าคนที่จับสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์ในน้ำจืดอย่างนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับจะมีโอกาสนะฮะได้ปลาฝูงใหญ่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าจับปลาได้เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้คนที่ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทประปานะครับเช่นท่อน้ำก๊อกน้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายนั้นก็จะดีด้วยเช่นกันไพ่หกดาบยังหมายความว่าจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังแหล่งน้ำเช่นไปทะเลไปทานข้าวริมทะเลไปเล่นน้ำอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ แต่ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะต้องระมัดระวังกับไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่เจ็ดดาบถ้าว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังก็หมายความว่ามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าเป็นด้านดีก็หมายความว่าธุรกิจการงานเทาๆนั้นจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดปีเถาะแต่ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็หมายความว่าให้ระวังว่าตัวท่านเองนั้นจะไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องนะครับกับทางด้านของสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุรานารีของมึนเมารวมไปถึงพวกการพนันยาเสพติดของผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะถูกจับได้นั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าให้ระวังถูกลักถูกขโมยข้าวของของมีค่าหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็หมายความว่าถูกหลอกถูกโกงกลโกงต่างๆนั้นในปัจจุบันนั้นมันมีเยอะแยะมากมายจะอยู่ในบ้านนอกบ้านนาห่างไกลขนาดไหนถ้ามีโทรศัพท์เขาก็จะตามไปนะครับไปหลอกไปโกงจนได้ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบก็หมายความว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับผมอาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นล้มหมอนนอนเสื่ออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองและอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านมันอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวต้องล้มหมอนนอนเสื่อแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานถ้ามีงานทำอยู่ก็จงทำงานให้ดีรักษาตำแหน่งของตัวเองให้ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้บางทีอาจจะถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดถ้าถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานผู้ที่เกิดปีเถาะให้รีบไปหางานไปสมัครงานแล้วจะได้งานใหม่ทันทีภายในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับคือตกงานว่างงานไม่นานว่างั้นเถอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีเถาะกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หก อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งเลย คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีโชคมีลาภต้องได้ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Eight of Pentacles นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีลูกฟลุกได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเอง จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆอย่างนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ไพ่ใบนี้ถ้าคนจะนำโชคมาให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะก็คือบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่า เช่นลูกน้องลูกจ้าง น้องหรือแม้กระทั่งลูกหลานของท่าน เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ ก็ให้คนกลุ่มนี้แหละนะครับ เป็นคนสุ่มเลือกให้ เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่าน ผู้ที่เกิดปีเถาะครับ อีกความหมายหนึ่งของไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า ลูกหลานบริวารจะนำโชคนำลาภมาให้นำเรื่องราวดีๆมาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ปลาบปลื้มใจอย่างนี้ก็ได้ หรือในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นกำลังเปิดรับสมัครงานทีมงานคนใหม่ที่จะเข้ามา จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด แต่ข้อเสียของเขานั้นก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยผูกพันกับตัวท่านและองค์กรสักเท่าไหร่ ถ้าที่ใดจ้างแพงกว่าให้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่า เขาก็พร้อมจะไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีเถาะกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สาม ถ้าเป็นความรักในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหาย จะมีโอกาสได้ฉลองสังสรรค์กันบ่อยนะครับ หรือว่าจัดงานรื่นเริงสังสรรค์งานขึ้นบ้านมงบ้านใหม่งานบุญงานบวชอะไรประมาณนี้ จะได้มีโอกาสออกงานบ่อย ถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ ของผู้ที่เกิดปีเถาะนั้น บอกได้เลยนะครับว่าจะอุดมสมบูรณ์มากๆ ไปที่ไหนไปงานไหนก็เจอแต่ของอร่อยๆ ถ้าควบคุมน้ำหนักตัวเองไม่ดีนี่นะครับ ถ้าควบคุมการทานไม่ดีนี่นะครับ บอกได้เลยว่าน้ำหนักตัวของผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นจะพุ่งพรวดอย่างแน่นอนนะครับ ไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะท่านใดที่วางแผนจะซื้อบ้าน แต่ว่าเป็นบ้านขนาดย่อมนะครับ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท อย่างเช่นเป็นคอนโดมิเนียม เป็นทาวน์เฮาส์ เป็นทาวน์โฮม หรือว่าเป็นบ้านแฝดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ จะได้ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าจะได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักจริงๆแล้วเราก็นะครับ ไม่ค่อยดีนะฮะ ผู้ที่เกิดปีเถาะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ นี่คือไพ่แปดถ้วยนั่นเอง ไพ่แปดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่นะครับ ถือว่าเป็นไพ่อาภัพรัก ท่านใดที่เป็นโสดอยู่นี้นะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นอาจจะต้องโสดต่อไปนั่นเองอาจจะไม่มีคนเข้ามาเลยหรือว่าเข้ามาแล้วก็ไม่ถูกใจไม่ใช่สเปคของท่านในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นเป็นโสดมานานแล้วก็แปลกดีเหมือนกันทั้งๆที่บุคลิกหน้าตาดีฐานะดีการศึกษาดีการงานดีแต่ก็ไม่มีคนเข้ามาในชีวิตหรือว่าบางทีบางท่านผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นที่เป็นโสดอยู่แล้วเนี่ยก็อยากจะอยู่เป็นโสดต่อไปเมื่อก่อนนี้เจอปัญหาความรักก็คือคบกันได้ไม่นานก็ต้องเลิกคบกันอีกก็เลิกในลักษณะแบบนี้เบื่อแล้วอยู่ตัวคนเดียวก็มีความสุขดีไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินการทำงานดีกว่าแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่เก้าดาบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีถ้าหากว่ามันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งคือพูดง่ายๆก็คือว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับความรักมานานแล้วล่ะนะครับผมมันเหมือนกับว่าแก้วที่มันแตกมันร้าวแล้วเนี่ยมันยากที่จะนำมาประสานให้เป็นเนื้อเดียวกันได้นั่นเองนะครับพอมาถึงในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นมันอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ความรักของท่านนั้นต้องจบลงต้องพังคลืนลงในลักษณะแบบนี้ก็ได้เพราะว่าไพ่เก้าดาบนั้นแม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่เคราะห์แต่ก็รุนแรงใกล้เคียงกับไพ่เคราะห์เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นตัวท่านเองบางทีนี่นะครับการเลิกราต่อกันถ้าหากว่ามองในแง่ดีมันก็อาจจะดีเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขมีแต่เรื่องมีแต่ราวทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ผมมองว่าควรที่จะเลิกรากันไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตใหม่ไปคบกับคนใหม่เริ่มต้นกับความรักที่ถูกใจจะดีที่สุดนั่นเองนะครับกับทั้งสองฝ่ายครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุกด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีเถาะทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ